จากสูตรหมี่ซั่วที่คุณพ่อได้นำมาจากเมืองจีน ต่อยอดสู่รุ่นลูกที่สามารถทำให้เกิดหมี่ซั่วในหลากหลายรูปแบบ จนเป็นเซ่งเฮงนูโดลชื่อนี้ทุกคนรู้จักกันดี เขามีวิธีคิดและบริหารอย่างไรถึงได้มีวันนี้
ผมมีประสบการณ์จากการทำธุรกิจที่คุณพ่อนำสูตรหมี่ซั่วมาจากเมืองจีน เมื่อก่อนใช้มือทำต่อมาก็เอาเครื่องจักรเข้ามาทดแทนแรงงานบางส่วน ของเราเส้นจะแตกต่างจากคู่แข่งเราจะเส้นเหนียวนุ่มแล้วก็ยาวไม่ขาด กลยุทธ์การตลาดเราก็จะละเลยจากจุดใดจุดหนึ่งไปไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการผลิตสต็อกสินค้าตลอดจนการซื้อวัตถุดิบนี่เราก็เน้นมาก เราซื้อวัตถุดิบอย่างดี กุญแจของความสำเร็จก็คือข้อหนึ่งลูกค้าพึงพอใจ สินค้าปลอดภัยคือสินค้าเราสะอาด ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงงานเราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก มีบ่อบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ สู่ระบบมาตรฐานเรามีระบบ GMP HACCP และระบบฮาลาล ผมคิดว่าทุกธุรกิจก็มีอุปสรรคหมดนะแต่ว่าเราก็ต้องพัฒนาแล้วก็แก้ไข ผมอยู่ในวงการธุรกิจผมก็ไม่กลัวการแข่งขันนะถ้ากลัวก็คงไม่มาทำธุรกิจ เราก็พัฒนาไม่หยุดเราไม่เบื่อการพัฒนา ลูกน้องของเรามีความมั่นคงเรื่องแรงงาน เพราะเรามีสวัสดิการที่ดีมาก เราปกครองลูกน้องเหมือนเป็นกันเอง เหมือนกับหนึ่งเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารถือเป็นธุรกิจที่เข้มแข็ง แต่คู่แข่งก็มีมากขึ้น แล้วต้องทำอย่างไรให้อยู่ได้ วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆ มาฝากกันค่ะ
ครับเซ่งเฮงนูโดลเนี่ยด้วยความที่ประสบการณ์นะครับที่อยู่ในวงการนี้มานานเนี่ยเขามีความรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของลายการผลิต มี fleet ที่รองรับการผลิตแล้วก็สามารถส่งให้ลูกค้าเนี่ยทั่วประเทศได้นะครับในปัจจุบันผู้บริโภคเนี่ยก็มีความต้องการที่หลากหลายขึ้น ทางเซ่งเฮงนูโดลเองต้องพิจารณาว่านอกเหนือจากหมี่ซั่วเราสามารถทำอะไรได้ เพื่อตอบโจทย์ในเทศกาลอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับหมี่ซั่วหรือเทศกาลที่เกี่ยวกับของคนจีนนำความชำนาญที่มีอยู่เดิมเนี่ยขยายการผลิตได้ไหม วางแผนไป 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าจะสามารถ ทำสินค้าที่สามารถตอบโจทย์รายอื่นขึ้นมาได้จากข้อมูลที่เรามีหรือจากการศึกษาตลาดมากขึ้น
ครับธนาคารกรุงเทพได้ให้การสนับสนุนสินเชื่อมาตั้งแต่ต้น จนทำให้โรงงานของเราเจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณผู้บริหารธนาคารกรุงเทพเป็นอย่างมาก สมกับสโลแกนที่ว่าธนาคารกรุงเทพเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน